กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องลงใส่บาตรพี่น้องบ่แม่นวันศีลดอกเนาะ แต่ก็ลงใส่บาตรเพราะว่า อาพ่อเพิ่นมาแต่บ้านอื่นเพิ่นมาบิณฑบาตพี่น้อง หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว ก็หนาขาดลุลาดจักโอ้ย หนาว น้องคำเอาอันข้าวสารเนาะ เอาข้าวสารลงไปใส่บาตร บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง หนาวหนาว นี่พี่น้องตอนนี้ก็สิลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ย กินขี้ฝุ่น บ่มีมือกล้อง <laughs> ขอโทษนำหลายๆย่างผู้เดียวรถหัว รถหัวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮงย่างจนบ่ออก เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบุญยามมื้อเช้าเนาะมื้อนี้ก็น้องคำลงใส่บาตรเดี๋ยวใส่เบิ่งวัด บรรยากาศยามหนาวๆพี่น้องมาใส่บาตรมื้อนี้ หนาวแฮง หนาวจนสั่นมื้อเช้าในลูกนึ่งข้าวโอ้ย บรรยากาศแบบหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย รถเขาเจ้ามารถยาปู่ไปจัก โอ้ยคิดว่ารถยาพ่อบ่แม่นซ้ำ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆ ไป หนาวแฮง คือยังบ่มีคนเนาะ บ่ เออ เพิ่นมาซื้อเครื่องหญ้าพี่น้องเอ้ย หลายองค์นั่นแหละ โอ้ย หล่นลงศพลงมาแล้วบัดนี้ นี่กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย นั่งถ่าหลวงตาเนาะพี่น้องเนาะ นั่งถ่า นั่งถ่าหลวงพ่อ คนกำลังเริ่มตอนนี้ เอาข้าวสารมาพร้อม แบบว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คนกำลังเริ่มมาเนาะ คนกำลังเริ่มมา เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานบุญ เพิ่นก็เลยแบบว่า มีอิหยังก็เอามาพี่น้อง ข้าวสารอาหารแห้ง คนหลายหลายพี่น้อง เพิ่นสิมาบิณฑบาตพี่น้องเอ้ย คนหลายอีหลี
เอารถแห่เพิ่นบอก
บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง
นี่รถแห่มันคนหลาย เพิ่นเอาตู้ เอาตู้เนาะ บ่ได้เท บ่ได้ตื่นกัน มาเช้าซุ่มแซวอยู่ในเฮือนนี่ แต่อันนั้นคือ
คนหลายอีหลี
ซื้อน้ำมันใส่บ่เบิดพอ 500 ดอก ซื้อน้ำมันใส่ดอก คันพร้อมกันแนวนั้นแหละ คันวันที่ 22 นั่น เลยให้ออกมากะเกียมเนาะ นำกันแล้วตกลงกันตกแต่งกันแล้วว่าซั่นซะ ตกแต่ง
มื้อบุญบ้านพี่น้องเอ้ย วันที่ 23 เด้อพี่น้อง บุญบ้านนะ
สวยๆ ใกล้สิเพลหรือว่าเพลแล้วก็มี นี่เขาเจ้ามาชุมมาแชร์แต่ละเฮือนนี่นะ คนละแชร์คือ เบิกเอา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่ก็เรียกไปดอกแค่มื้อแเอา มาตัด
มีนมแล้วก็ขนม
ความสะดวกมือใดก็มา คันบ่มีน้ำมัน บ่มีเงินซื้อน้ำมันใช้ก็สิซื้อให้ดอก ใช้เครื่องตัดหญ้าน่ะนะ แผ่เด้อ ผู้ใดมีก็เริ่มแต่มื้อนี้ไปก็ได้ เจ้ามื้อใดยาม เอา เรียกฮ้องแล้วหัวหน้า พากันมาแล้ว นี่ มื้อใดก็ได้ เริ่ม ก็อยากให้เริ่มแต่มื้อใดมันว่างมื้อนี้ได้เนาะ เพื่อว่ามันอยู่มันนั่น
สาธุ โอ้ย คือมันเหนียวมือ ค่ะ โอเค เพิ่นมาบิณฑบาตพี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้อง บ่มีมือกล้องจับเด้อ เพราะว่าใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ต่างคนก็ต่างใส่บาตรเนาะ คนหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณนั้น 50-60 ผู้บ่จักนี่ หรือแนวใดเนาะ ใส่บาตรยามตอนเช้า
อันใด ฮะ เอาว่าหั่นลุงเตงกับอันพ่อ
ถ้วยอย่าไว้ล่างนะ ถ้วยเละ
เดือน 5 ก็เป็นครบรอบของเฮานะ เดือน 5 ก็ได้
อันนี้ก็คือแบบอันเคน อันนี้คือเป็นข้าวสาร เป็นอันพวกของแห้งพี่น้อง เป็นไข่ เป็นขนมขนมหั้นแหละเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นสองแถว เพราะว่าเพื่อให้คนย่างเนาะ เพื่อให้คนย่าง ย่างเข้าทางใน น้องคำก็ว่าผิด ขอโทษนำเด้อพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสำบายดี พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ อันนี้ก็คือข้าวสารอาหารแห้งที่ว่าเพิ่นเอามาบริจาค หรือว่าเอามาโมบุญ หรือว่าเฮ็ดบุญนำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดกันเนาะ